ตามเรื่องมลพิษฝุ่นควันที่ภาคเหนือกันบ้างนะคะวันนี้ถือว่าสถานการณ์ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงค่ะหลายพื้นที่มีค่าจุดความร้อนสูงและมี PM 2.5 ที่เกินค่ามาตรฐานในระดับสีแดงมีผลกระทบต่อสุขภาพประชาชนค่ะ แม้ว่าตลอดทั้งสัปดาห์นี้จริงๆสถานการณ์ไฟป่าจากการลักลอบเผาในพื้นที่ภาคเหนือตอนบนจะลดลงจากช่วงก่อนหน้าเทศกาลสงกรานต์แต่ว่ามลพิษไฟป่าฝุ่นพิษ PM 2.5 ยังคงปกคลุมหนาแน่นในพื้นที่ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบนในระดับเกินค่ามาตรฐานสีแดงเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เมื่อเช้านะคะจากการตรวจวัดฝุ่น PM 2.5 ของกรมควบคุมมลพิษผ่านทางเว็บไซต์ Air for Thai พบว่าที่ตำบลแม่คงอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ PM 2.5 สูงสุดเลยอยู่ที่ 113 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร ส่วนจังหวัดใหญ่ๆอย่างเชียงใหม่เองก็มีปริมาณ PM 2.5 เกินค่ามาตรฐานอยู่ในระดับสีแดงเช่นเดียวกันค่าเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 77-97 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเนื่องจากยังพบจุดความร้อนจากการเผาป่ากระจายอยู่ถึง 38 จุด ของเชียงใหม่นะคะจุดความร้อนที่พบมากที่สุดคือในพื้นที่อำเภอเชียงดาวค่ะซึ่งพบว่าเป็นการลักลอบเผาในพื้นที่ป่าที่เป็นภูเขาสูงชัน เวลาเกิดไฟป่าขึ้นมาทีบนภูเขาสูงชันเนี่ยเจ้าหน้าที่เข้าไปดับไฟป่ายากมากๆเลยโดยเฉพาะปฏิบัติการภาคพื้นดินต้องใช้เฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำเข้าช่วยสนับสนุนภารกิจโปรยน้ำดับไฟต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงเทศกาลสงกรานต์รวมทั้งมีการจัดกำลังพลชุดปฏิบัติการจากกองทัพภาคที่ 3 เข้าสนับสนุนการลาดตระเวนดูแลพื้นที่ อย่างไรก็ตามค่ะลาดตระเวนก็แล้วดับไฟก็แล้วแต่กลุ่มชาวบ้านในพื้นที่ก็ยังคงลักลอบจุดไฟเผาป่ากันอยู่ทำให้สถานการณ์มลพิษจากฝุ่นควันยังไม่ลดลงมากเท่าที่ควรค่ะ